YADAGamecenter บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้อง YADAGamecenter Crystal Shop บริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้อง Crystal Shop เท่านั้น StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติมพาสคิดถึง StarBux สรุปอัปเดตหนึ่งกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ตัวเกมเนี่ยได้อัปเดตมาค่อนข้างช้านะครับ หลังจากที่ประกาศอัปเดตกันตอนตีสี่เนาะก็ได้เล่นกันประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ถือว่าช้ามากๆเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าทีมงานเกมมีค่อนข้างน้อยด้วยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเราไปว่ากันละกันนะครับโดยอัปเดตหนึ่งเนี่ยมันจะมี เข้ามาดังนี้เลยครับ ก็คือเมืองใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็มีตัวละคร เจ็ด ตัว หรือว่าที่เราสุ่มกันนั่นแหละเนาะตัวระดับ rare ระดับ epic อะไรเงี้ยอ่ะพาดูทีละที่ละกันนะครับ นี่เลย อย่างนี้เลยนี่ หก ตัวแล้วก็ตัวลับ หนึ่ง ตัวจะเป็นตัวโซกินอูที่ผมจะขึ้นให้ดูด้านข้างแบบนี้นั่นเอง นี่เลยฮะ เห็นไหมโซกินอูเนาะนี่นะครับ แล้วก็นี่คือ damage ตัว shiny ที่เราทำได้ ลองเปรียบเทียบกับตัวละครอย่างโกโจในสมุดนี่เอาดูก็ได้นะครับว่าโกโจเนี่ยเท่าไหร่ shiny ก็จะประมาณนี้ ลองดูจาก damage เอาแล้วกันว่าห่างกันประมาณหลักหมื่นสี่โดยประมาณใช่ไหม เออหมื่นสามหมื่นสี่แหละโดยประมาณลองคำนวณดูแล้วกันว่าตัวไหนน่าหากว่ากันนะครับ ถ้าน้องๆมองที่ damage ตัวโซกินอูจะเก่งกว่านะครับ โดยรวมแล้วก็ลองหากันดูแล้วกันนะครับ ไม่ยากเพราะว่าในเซิร์ฟผมมีคนได้ไปแล้วหนึ่งคนนะครับต่อมาครับ อัปเดตต่อไปเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มศัตรูในด่านแล้วก็มี secret หนึ่งตัว secret ก็คือ ผมไม่รู้ว่าไอ secret นี้มันนับเป็นเอ่อเบลุหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้จริงๆนะนะครับไม่ไม่รู้จริงๆเออแต่ว่าไออวตารเนี่ยมันคือเบลุแน่ๆเพราะว่าในตัวเนี้ยมันคือเบลุเนาะแล้วเบลุหาจากไหน ผมรู้แค่จุดเดียวจริงๆนะครับน้องๆก็บอกว่าให้ไปตีกระจกเหลืองๆแถวๆเนี้ยเออ ไม่รู้อาจจะอันนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่ อันนี้ไหม อันนี้ป่ะ ไม่น่าใช่ เขาบอกให้ตีกระจกเหลืองกันแต่ผมหาไม่เจอนะครับ ก็เลยสุดท้ายแล้วผมก็เลยเลือกที่จะไปตีมอนเอาอันนี้ฮะ เอาสัตว์ขี่เนาะเนี่ยเอาสัตว์ขี่เลย ผมไปเลือกตีมอนเพื่อที่จะเอาสัตว์ขี่ตัวนี้นะครับก็วิธีการตีก็เหมือนเดิมครับ คุณมาด่านสุดท้ายแล้วก็ไล่เก็บมอนพวกนี้ให้ครบนะพอได้สัตว์ขี่ปุ๊บคุณก็จะบินได้เลยนะครับ บินได้แบบสบายใจแบบนี้เลยฮะ ซึ่งสัตว์ขี่เนี่ย เอ้ยไม่ไอเจ้าตัวเบลูเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยครับ จุดเดียวที่ผมหาเจอเนาะส่วนจุดอื่นผมหาไม่เจอนะ ก็จะอยู่ที่นี่เลย ตรงนี้เลยฮะ จากจุดเกิดมามาทางซ้ายแล้วก็มาตึกอันเนี้ย เนี่ยมันจะอยู่ในนี้เลยนะ เลือดมันก็จะประมาณ สอง บี นะฮะ เลือดเลือดมันจะประมาณ สอง บี แค่นั้นเองครับ เอ้ยไม่ใช่ สอง บี พูดผิด ยี่สิบ บี เยอะโคตรนะผมว่าไม่ต้องตีก็ได้ครับ ผมไม่รู้หรอกความสามารถให้อะไรนะครับ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หรือว่าบอกไว้หน่อยก็ดีนะครับ เพราะส่วนใหญ่คนจะกักความรู้กันนั่นเองเนาะ ต่อมานะฮะ ในเรื่องของการอัปเดตเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของ Portal ที่เพิ่มเข้ามาเนาะ Empty Throne นั่นเองครับ Portal จะได้รับจากการลง dungeon นะครับ แล้วเขาบอกว่า Portal ควรจะลงกันหลายๆคนนั่นเอง ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมปิดตัวทรงดูไปก่อน นะครับมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากถ้าลงกันหลายคนนะเพราะว่ามันค่อนข้างยากแล้วก็ให้ของที่คุ้มคนลงหลายๆคนแล้วก็ Portal หายากอยู่พอสมควรนะครับก็ประมาณ ศูนย์จุดสอง อันนี้ผมไม่ชัวร์นะเพราะว่าใน dungeon เนี่ยเห็นว่ามีรูปอีกิทด้วยในการเปิด open มาอาจจะเป็น Portal ก็ได้นะครับแล้วก็มี New Royal Warrior ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับอืมแล้วก็จะมี Secret Accessory ครับก็น่าจะเป็นตัวอีกิทนั่นแหละอย่างที่บอกผมไม่รู้เลยยังไม่ได้ลงนะครับแล้วก็ Secret Weapon นั่นเองนะครับแล้วก็ Blacksmith เนี่ยที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวหน้าด่านเลยที่เขาเพิ่มเข้ามาตั้งตรงนี้ครับ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอนำเสนอครับ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟหรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย ยู จี Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ เจ อี เจ อี เจ อี เพื่อรับส่วนลดอีกยี่สิบบาทด้วยนะครับเป็นการตีอาวุธนั่นเอง หรือก็คือการใช้เหรียญนั่นแหละอยู่นี่เลยฮะ เป็นการใช้เหรียญอันนี้หนึ่งอันในการตีอาวุธไปนั่นเองครับก็จะมีเป็น clover เป็นกระเป๋าเป็นดวงตาเป็น damage ซึ่งผมรีครั้งเดียวผมได้ damage มาแล้วก็กระเป๋าเนาะน่าจะเป็นการบวก drop เงินหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็ไปลองตีกันดูเนาะก็มีโค้ดอยู่ก็ลองใส่โค้ดกันดูได้นะครับซึ่งโค้ดก็จะ ตามนี้เลยนะเดี๋ยวให้ดูอยู่ไหนวะหาโค้ดไม่เจอ อ่ะอันนี้โค้ดครับ เล็กๆอยู่มุมนี้อ่ะเดี๋ยวขยายใหญ่ให้ประมาณนี้เลยครับ โอเคไหมใส่โค้ดนี้ก็จะมีเหรียญนี้มาให้ห้าเหรียญส่วนที่อื่นก็จะเป็นแบบพวกของฟรีคริสตัลม่วงประมาณห้าสิบอันอะไรอย่างเงี้ยที่เหลือก็จะเป็นพวกยาต่างๆนานานะครับก็อย่าลืมใส่กันด้วยเช่นกันนะครับโอเคเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูพวก rate ต่างๆด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะก่อนจะไปนะครับดูอัปเดตต่อก่อนละกันมีเท่านี้นะครับแล้วก็จะเพิ่มเป็นเลเวลตัวละครเราขึ้นมาเป็นหกสิบนั่นเองครับจากห้าสิบนะครับก็ถ้าเราเทียบให้ดูนะครับจากตัวละครอย่างโกโจก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้มันเลเวลประมาณห้าสิบใช่ไหมครับจะ damage ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน แต่พอเป็นหกสิบเนี่ย เห็นป่ะ damage พุ่งมาเป็น สามแสน เลยหมายความว่าที่เรามีโกโจอยู่มันก็โกงอยู่แล้วนั่นเองครับแต่ซงกินอูตัวใหม่ที่เป็นตัวลับในด่านใหม่ก็คือจะโกงขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับก็แนะนำว่าเวลาเล่นแล้วควรที่จะปั้นตัวใหม่มากกว่าตัวเก่านั่นเองครับผมจึงบอกว่าตัวใหม่มันเก่งกว่าตัวเก่าอะเนาะแล้วหลายๆคนเนี่ยจะติดในด่านนี้นะครับว่ามันจะขึ้นมาด่านใหม่ยังไง ใช่ไหมฮะ มันจะขึ้นมาด่านใหม่ยังไง คือน้องๆบอกทำ quest หมดแล้ว แต่จริงๆแล้วครับยังไม่ได้ทำ quest หรอก ก็แนะนำว่าให้กดที่ quest นะครับที่ตัวนี้เลยตัวคัมภีร์ แล้วก็มันจะมีดาวตรงเนี้ยเออให้เรากดนะครับ กดดาวมารับ quest มา แล้วมันจะเริ่มตีมอนใหม่ตั้งแต่ต้นเลย ตัวเล็ก สิบห้า ตัวตัวใหญ่ ห้า ตัวอะไรเงี้ย ก็ตีไปแล้วเสร็จแล้วประตูมันจะเปิดให้คุณเข้าไปข้างในนั่นเองครับ โอเคเนาะหลายๆคนจะติดเรื่องนี้นะครับ และอีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็เป็น map แรกนั่นเองครับ ก็คือ Solo Leveling อะแหละ อ่ะ เราจะพาไปดูแล้วกันนะฮะ อืม มันได้แค่กระโดดว่ะ จะบินก็ต้องแบบว่า landing แบบเงยหน้านิดนึง <laughs> คล้ายๆแบบ Arise Crossover เลยนะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อ่ะ ด่านสุดท้ายเนี่ย Leveling เนี่ยนะครับ คือลูกน้องเนี่ยนะครับ ไอตัวข้างๆใกล้เคียงเนี่ย เลือด หนึ่ง บี นะ ลูกน้องเลย เลือด หนึ่ง บี นะครับ แล้วตัวบอสใหญ่สุดจะเลือด สิบห้า บี มีทั้งหมด สาม phase เหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้างยาก ค่อนข้างตึง ส่วนอาวุธเนี่ยผมไม่รู้ความสามารถว่ามันคืออะไรนะครับ แค่นั้นเลย แล้วก็ที่เรารู้คือไอเนี้ยที่มันให้เนี่ย ก็คือไอของที่เอาไว้ทำพวก stat ตัวละครแล้วก็ evo เป็น shiny เนาะ ก็แนะนำว่าให้ลง dungeon ในการหาด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะฮะ ในด่านที่ สี่ เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะฮะ ในด่านที่ สี่ เนี่ยเราก็ต้องพาไปดูที่ dungeon แหละครับ ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง หลัก ๆ แล้วอย่างที่บอกครับ มันจะมีเป็น item ของแป๊บนึงนะ มันไม่ landing วะเอ้ยมันมันไม่ เออ มันไม่แบบมันไม่บินขึ้นนะฮะ อ่ะ นี่ฮะ มันไม่ take off นะเมื่อกี้ อ่ะ เรามาดูกันครับ โดยตัวเนี้ยมันจะมีการเพิ่มเข้ามาก็คือ easy เนี่ย ผมว่าตอนนี้ถ้าคุณทำเวลหกสิบ ทุกตัวเนี่ยนะครับ damage น่าจะผ่าน ห้าสิบ กันได้แล้วนะครับนะตอนนี้ก็ไม่น่าจะต้องมีคนแบกแล้วแหละ แต่สายฟรีก็น่าจะต้องให้แบกกันอยู่นั่นเองเนาะ ซึ่งก็ของก็ drop ตามนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคเนาะ ก็จะมีของใหม่เข้ามาเป็นอีกลิตเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ อันนี้ไม่ทราบความสามารถจริงใครที่รู้ก็บอกได้นะครับ แล้วก็เห็นว่าจะมี drop portal ในนี้ด้วย หรือว่าอันนี้เห็นมีคนบอกว่ามันเปิด open ได้ ก็ไม่รู้ว่าได้เป็น portal หรือเปล่านี่ตอบไม่ได้เนาะ แต่อันเนี้ยจะยังมี drop แค่ reroll อย่างเดียว แต่ไอที่เราไปด่านสุดท้ายเนี่ยแล้วก็มีตัวอัพอาวุธหรือว่าตีอาวุธเนี่ยนะครับ อันเนี้ยจะ drop ที่ medium เท่านั้นเลยนะครับ โอเคเนาะ แล้ว medium เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็จะยังคงมี drop อาวุธนี้อยู่ก็ไม่รู้ทำอะไรได้นะครับ กับ drop น้ำยาใหญ่ในนี้นะ ก็แนะนำว่าถ้าใคร damage ถึงแล้วก็พยายามลงเจ้าตัวนี้ให้ได้แล้วกันนั่นเองนะครับ ส่วนอาวุธที่ผมไปตีมาก่อนหน้านี้ก็ให้ดูแล้วกันมันจะประมาณนี้ครับ ก็คือจะเพิ่มเนี่ยอย่างผมเป็น Bloodlust ห้ามา จะเพิ่ม damage ให้ตัวละคร สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวละครที่ผมทำสุดแล้วก็โชว์ได้แหละนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ damage ที่สุดจริงๆกับ buff ที่ดีที่สุดที่เพิ่ม damage ที่ดีที่สุดอะเนาะ Primordial นะครับกับดาบ damage ที่ดูค่อนข้างกากแล้วกันมันได้แค่นี้จริงๆ ก็ damage ของผมที่ดีที่สุดจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า นั่นเองนะตอนนี้ปั้นตันไปแค่ สอง ตัว จะประมาณนี้ครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ใส่เป็นดาบ drop แล้วก็เป็นหัว damage ถูกไหม ก็จะ damage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามหก เห็นปะ damage หนังจากตรงนี้เยอะมากเลยนะ เออ แต่ว่าตัวนี้มันได้ Attack Speed ไง แล้วก็ได้ลบ damage มาด้วย ผมก็เลยอันเนี้ยเอาดาบยูตะที่ได้จากดันมานะครับ ไปลบ damage ให้มันอีก ไปลบเอ่อเกรด ulti มัน ก็เลยค่อนข้างโกงนิดหนึ่ง แต่อย่างนึงก็คือเรื่อง stat แหละครับ ที่มันกระโดดเพราะว่าอันนี้มันเป็น สิบ หมดเลยนั่นเองครับ มันก็เลยดูโกงมากๆ แต่พอตัวเนี้ยมันเป็น เก้า เนี่ย เห็นปะ stat มันต่างกันมากนะ ขั้น สิบ มัน หกสิบห้า ไง ขั้น เก้า มัน ห้าสิบ หมายความว่าถ้าคุณทำสิบได้ค่อนข้างโกงนะครับ ผมหมดกับตัวนี้ประมาณ แปดพัน กว่าเหรียญอะเออ ตัวเดียวเหนื่อยมากกับการที่จะหานะครับ ปล่อยหา stat ไปเลยแล้วไปทำอย่างอื่นได้เลย ไปดูหนังจบเรื่องนึงอะกลับมาค่อยมาดูก็ได้บางทีจะแตกหมดเลยก็ได้นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าจะเล่นนะครับควรไปด่านสุดท้ายแล้วก็ up level ซะนะครับ การที่คุณจะกลับมาตีโกโจ หรือไปตีตัวอื่นมันจะเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไปหาตัวรับด่านใหม่ มันจะเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นละกันนะครับ นี่คือสรุปอัปเดตทั้งมวลนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลในอัปเดตหนึ่งนั่นเอง ถือว่าเอาเข้ามาน้อยนะฮะ แต่ก็เล่นได้หลักๆก็เหมือนเดิมครับ หาซงยินอู รออัปเดตอัปเดตหน้า แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าในตัวนั้นเป็นยังไง หา portal ใน dungeon เลย แล้วก็ลงกับเพื่อนซะ เพื่อที่คุณจะได้อีกริดมาเป็นตัวระดับ ดี วาย นั่นเองแล้วกันนะครับ ก็สู้ๆแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่นะครับ อัปเดตมาถือว่าไม่ได้มีอะไรเยอะ แต่มีอะไรให้ทำเยอะมากขึ้น งงไหม อัปเดตมาน้อย แต่มีอะไรให้ทำเยอะมากขึ้นนั่นเองครับ ก็สู้ๆแล้วกัน เล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ ตามนั้นเดี๋ยวผมไป up level สุ่มหาซงยินอูต่อแล้วกันนะครับโอเค ประมาณนี้ครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ครับผม